สวัสดีครับเพื่อนๆ นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผม ทำเพื่อแนะนำ เขาเรียกว่าศิลปะใหม่ๆนะครับที่มาจากการรีไซเคิล วัตถุดิบเหลือใช้จากธรรมชาติ หรือว่าวัตถุดิบเหลือใช้ ที่ร่วงหล่นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับพอดีผมก็มีสวนอยู่ แล้วก็ที่สวนก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็สิ่งที่มะพร้าวทิ้งลงมาบ่อยมากก็คือนี่ครับ ทลายของลูกมะพร้าว มันทิ้งลงมาบ่อยมาก และผมก็เสียดายครับ มันทำอะไรได้เยอะครับ บางคนก็ตัดแล้วก็เอามาทำไม้กวาด มัดทำไม้กวาด ซึ่งมันก็ง่ายครับ แต่ในนี้เนี่ยผมอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นงานศิลปะ แล้วก็เอาไปประดับตกแต่งในออฟฟิศในที่ทำงาน หรือว่าสอนให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ ให้เกิดอาชีพในการเป็นเขาเรียกว่าเป็น detail นะครับ เป็นลักษณะที่สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับ ตอนนี้ผมจะสอนเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ผมจะสอนเรื่องการทำดอกไม้จาก เขาเรียกอะไรขั้วผลมะพร้าวแล้วกันฮะ ขั้นตอนที่1นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำก่อนว่าเราจะต้องมีไอชิ้นนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ คีม หลังจากคีมแล้วก็คือนี่ครับกาวร้อน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงว่ามันจะต้องจำเป็นจะต้องมี เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่คือทรายครับทรายละเอียดทรายธรรมดา นี่ครับทรายนี่แหละ ทำไมถึงต้องใช้ทราย เพราะว่ากาวร้อนเนี่ย จะจับกับชิ้นงานเลยโดยที่ไม่มีอะไรมาช่วยประคองเนี่ย มันติดไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นคนที่ทำกรงนกเขาเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าผงไม้ที่เขาขัดไม้แล้วก็เอาผงเก็บไว้เพื่อจะยึดเกาะนะครับ ขั้นตอนที่1เลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน คือขั้นตอนที่1เราจะต้องตัด อันนี้มาก่อนนะฮะตัด วันนี้เราอาจจะทำสัก 2-3 ช่อก่อน ดอกไม้นะครับ ตัดแล้วก็เอาส่วนที่ อะไรอะดอกไม้ไม่บานบ้าง ดอกไม้บานบ้างนะครับ โอเค นะฮะตัด 2-3 ชิ้น วาง โอเค ต่อไปเมื่อได้ ตรงนี้ที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ย เราก็ตัด ออกจากกันเลยครับ ตัดให้ก้านมันนะออกจาก ขั้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้มันนิดหน่อย หลังจากนั้นนะครับใช้ปลายของคีมนะครับ ไชเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับไชตรงนี้นะฮะข้างหลัง ที่ผมชี้นี่ฮะไชเข้าไป เพื่อให้มันเป็นหลุมนิดนึง ไชเข้าไปนิดนึงนะครับ เอาคีมก็ได้เอามีดก็ได้แล้วแต่ไชไปนิดนึง ให้มันรู้สึกว่ามันโดนบาดนิดนึงอ่ะ ไชเข้าไปนิดนึงแบบนี้ครับ ไชให้มันเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยที่ผมทำเนี่ยใช้เข้าไปนิดนึง หลังจากนั้นตะกี้เราก็ตัดไอ้หนวดผมเรียกหนวดแล้วกัน ตัดหนวดนะครับตัดให้มันตรงๆแบบนี้ เราจะใช้ด้านที่ใหญ่กว่าเนี่ยมาติดข้างหลังนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งนี่ครับ ตั้งให้ตรงกับที่เราใช้กับไอ้ปลายของครีมตะเกีย ที่เราขูดเจาะตะเกียเราก็ตั้งตรงๆเลยครับแบบนี้ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยดให้มันเนื้อมันประสานกัน หยดปึ๊กปึ๊กสักสองหยดจากนั้น นะครับใช้ทราย นี่นะครับใช้ทราย โรยเข้าไป อีกทีหนึ่งตรงระหว่างที่เรา หยดกาวตะกี้แล้วก็หยดกาวซ้ำอีกที ครับ มันก็จะอยู่เป็นช่อดอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็ได้ช่อดอก หลังจากนั้นเราอยากจะให้มัน ดอกมันคงทนแข็งแรงและก็อยู่ถาวรเราหยดกาวร้อนในระหว่างกลีบมันเลยครับหยดด้านหลังนะครับ หยดเพราะว่ามันซ้อนมาจากด้านหลังเราก็ต้องหยดด้านหลัง หยดนิดนึงหยดนิดนึงโอเค ได้ดอกแล้ว และดอกมันเนี่ยมันแหงนขึ้นฟ้ามากเกินไป เกรงว่ามันจะไม่สวย เราก็ใช้ครีมตัด หนวดมันฮะครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งตัดซอยลงมาสักสองสาม ชั้นลงมาแบบนี้ เราก็หักงอนิดหนึ่ง งอ จับงอมันไม่หักหรอกเพราะว่ามันเหนียว งอแบบนี้นะครับ นี่ฮะมันงอแล้วเราก็หยดกาวร้อนตรงที่รอยที่เราตัด เพื่อให้มันอยู่แบบนั้นไปเลย มันงอแบบนั้นไปเลยเห็นไหมครับ ได้แล้วดอกไม้หนึ่งดอก ดอกที่สองเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
เห็นไหมครับเพื่อนๆใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ <coughs> ผมทำได้ 2-3 ช่อแล้ว พร้อมกับช่อที่ยังไม่ได้บานเมื่อกี้อย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ
โอเค เราได้ดอกไม้ละ 2-3 ช่อ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องมีฐานประกอบนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะสอน วิธีการประกอบฐาน แล้วก็เอาอะไรมาเป็นใบ ของดอกไม้ แล้วก็องค์ประกอบของดอกไม้ให้มันดูดีดูสวยงาม มันก็จะเป็นใบของ ดอกไม้ที่เป็น original นะครับ เป็นดอกไม้จากธรรมชาติ อย่าลืมนะครับ ช่อดอกทุกชิ้นนะครับ หยดกาวด้านหลังเพื่อความคงทนถาวร หลังจากนั้นเราก็จะอยู่ตรงนี้มันไม่เหี่ยวแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะนี้แล้ว ยังไงดอกไม้ชิ้นนี้มันก็ไม่เหี่ยวนะครับ พอเราประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ลงยูรีเทนลงอะไรซ้ำ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอ สอนเราทำดอกไม้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะสอนวิธีการประกอบ ว่าจะประกอบลงเป็น อะไรแบบไหนยังไงนะครับ ติดตามนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ และก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ